สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูทิพวรรณ แสงวิเชียรนะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อครูจิ๋วนะคะอ่าสัปดาห์นี้เรามาเรียนเกี่ยวกับหน่วยเรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ วันนี้ครูจิ๋วก็มีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะหนึ่งเรื่องด้วยกัน เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยว่านิทานเรื่องนี้คือนิทานเรื่องอะไรนะคะ
นิทานเรื่องพลังอาหารหมู่ เช้าวันหนึ่ง คุณแม่เตรียมตัวที่จะไปตลาด คุณแม่กำลังนั่งจดรายการอาหารไปจ่ายตลาด เมื่อจดเสร็จแล้ว คุณแม่ก็ได้ยื่นรายการให้หนูนา หนูนา หนูนา นี่จ้ะอาหาร เมื่อหนูนาดูรายการอาหาร หนูนาจึงเกิดความสงสัยขึ้นว่า อาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง และเอ่ยถามคุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่คะ อาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างคะ หนูนาสงสัยจังเลยค่ะ คุณแม่ช่วยอธิบายให้หนูนาฟังหน่อยได้ไหมคะ คุณแม่จึงให้หนูนาฟัง หนูนา หนูนา ฟังให้คะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง หมู่ที่หนึ่งได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ จะช่วยให้โปรตีน เพื่อสร้างเสริมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ส่วนหมู่ที่สอง รวมพวกคาร์โบไฮเดรตนะหนูนา จะมีข้าวสาร เส้นหมี่ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี และน้ำตาล อาหารหมู่ที่ก็ได้แก่พวกผักต่างๆจ้าหนูนา อาหารหมู่นี้จะให้วิตามินและเกลือแร่แก่ร่างกาย ช่วยสร้างการทำงานของร่างกาย มีแรงต้านทานเชื้อโรค และช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างปกติ มาดูหมู่หมู่สี่กัน หมู่สี่ก็คือไม้ต่างๆ อาหารหมู่นี้จะให้วิตามินและเกลือแร่ ช่วยทำให้ร่างกายมีแรงต้านทานและมีกากอาหาร ช่วยทำให้การขับถ่ายของลำไส้เป็นปกติ ส่วนหมู่สุดท้ายก็คือหมู่ที่ห้านะจ๊ะ แก่พวกไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ พลังงานสูง และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายจ้าหนูนา เมื่อแม่อธิบายจบแล้ว แม่ก็ได้เดินเข้าไปในครัว หนูนาเห็นดังนั้นจึงเดินตามคุณแม่เข้าไป แม่คะแม่คะ หนูนาอยากเข้าครัวด้วยค่ะแม่ คุณแม่จึงได้อธิบายต่อว่า คนเราทุกคนจะแข็งแรง แจ่มใสได้ เพราะอาหารเพียงอย่างเดียวนะหนูนา แต่เราต้องออกกำลังกายด้วยร่างกายเราจึงจะได้แข็งแรง หนูนาก็รู้สึกว่าตนเองโชคดีที่มีคุณแม่คอยดูแลเอาใจใส่ จัดอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ อย่างที่ตนเองเคยได้เรียนมา คุณแม่คะ คุณแม่คะ ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ จัดอาหารให้หนูนาได้ครบห้าหมู่เลยค่ะ และคุณแม่ก็คอยดูเทียบส่วนสูงน้ำหนักของตัวหนูนาตลอด วันนี้หนูความรู้มากขึ้นค่ะ จึงบอกกับตัวเองและคุณแม่ว่า นับตั้งแต่ต่อไปนี้ หนูนาจะเป็นหนูน้อยจอมพลัง อาหารห้าหมู่ คอยดูแลสุขภาพร่างกาย ตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์ จากการรับประทานห้าหมู่อย่างสม่ำเสมอ เมื่อหนูนาบอกกับคุณแม่เสร็จแล้ว จึงโผล่เข้าไปกอดคุณแม่ด้วยความภาคภูมิใจ
บ้างคะเมื่อกี้ได้ฟังนิทานจากคุณครูไปแล้ว นิทานชื่อว่าเรื่องอะไรคะ นิทานพลังอาหารห้าหมู่ใช่ไหมคะ มันมีมีตัวละครใครบ้างคะ มีคุณแม่ใช่ไหมคะอ่ามีหนูนาเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะนิทานอ่าหนูนาได้ได้ทานอาหารหลักครบหลักห้าหมู่ หนูนาจะต้องเป็นเด็กที่ เมื่อได้ทานอาหารครบหลักห้าหมู่แล้ว หนูนาก็เป็นเด็กที่แข็งแรงใช่ไหมคะแล้วเด็กๆล่ะคะ ทานอาหารครบห้าหมู่ไหมเอ่ย ทานครบแล้วก็ให้ออกกำลังกายด้วยนะคะ จะทำให้แข็งแรงค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บาย